ครับ สวัสดีครับ วันนี้วัน พุธที่ 12 นะ อันนี้ ตลาดปิดแป๊บเดียว อันนี้มาดูเร็วๆนะครับ มีหุ้นไม่เต็มบาทแล้วก็มี หุ้นตัวเล็กๆ แล้วก็หุ้นพื้นฐานหลายตัวนะครับลองดูกัน B อย่างเงี้ยครับ วันนี้ volume ดีนะ โอเคนะครับ แต่อย่างที่บอกเมื่อวานนะครับ ถ้าผ่าน 89 ตังค์ 90 ตังค์อ่ะ ก็ดูดีนะ วันนี้ ก็ขึ้นไปตั้ง 87 นะ ลงมา 84 ก็ แต่ volume มันก็ใช้ได้นะ แล้วใน 120 นาทีในขวามือนะครับ ก็ทรงสวยนะผมว่า 120 นาทีทรงโอเคเลยนะ รายวันก็ ยังมันยังไม่ใช่ขาขึ้นนะ ดูทรงอย่างเงี้ยนะครับ ยังไงก็ไม่ใช่นะ แต่ในราย week อ่ะ มันก็เป็น sideway up นิดๆใน week นะครับ แต่นี่เราไม่ต้องเปิดดูแล้วกัน ก็รอแล้วกันรอ volume ให้มัน แท่งใหญ่ๆหน่อยนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าจะลงไปตะลุมบอลกับมันก็พอได้นะ แต่เพียงแต่ผมว่าอย่าไปซื้อเยอะนะ ตี trend line ตรงนี้นะครับ เราตีนะครับ คุณตีอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่านะ เนี่ยครับ ไม่หลุดคุณก็ไม่ต้องขายนะ แล้ว trading view มันทำให้เชื่อมมาได้นะครับ กดตรงนี้นะทางซ้ายเนี่ย แต่ผมก็ให้มันเชื่อมทั้งสองอันกี่อันก็ได้นะฮะ เพื่อเชื่อมตรงนี้ รอดูแล้วกันนี้ถ้าใครมีอยู่ก็โฮไปนะ แต่ถ้าให้ซื้อไหมก็ ผมว่าซื้อได้นะ แต่อย่าไปซื้อเยอะ รอให้มันเบรกตรงนี้ไปก่อนนะครับ 89 เราไปเล่นใน upside ข้างบนเนี่ย CGD เนี่ยเมื่อวานบอกว่าไม่มี volume วันนี้มาเลยนะครับ volume แล้วราคาก็มาใช้ได้เลยนะ ผมก็เพิ่งรู้นะว่า CGD มันมี warrant เยอะอะไรขนาดนี้นะ วันนี้โผล่มันโผล่มาในอะไรนะ ของ e-finance อะ volume ไฟมามีวออะไรตั้งกี่ตัวเนี่ย มีอะไรขนาดนั้น มันถึงเวลาเขาแล้วนะ ไม่ผมก็ไม่รู้นะครับว่า แต่มันหุ้นมันก็นิ่งๆเงียบๆนะครับตรงอย่างเงี้ยมันก็เป็น ถ้าเอายาวๆนะอย่างเงี้ยยังไม่ใช่ขาขึ้นนะขาลง ถ้าจะมองว่าจบก็ใช่ อาจจะจบแล้วก็ได้ แต่เพียงแต่ว่า มันยังเป็นแค่ stage แรกของการจบขาลงอย่างยาวไกลแต่มันจะรู้ตรงนี้ไปได้นะ อย่างที่บอกนะครับ 61 ถ้า มันมีคนบางคนก็ถามว่าทำไมในเมื่อมันจบขาลงแล้วเราไม่ซื้อ เราก็บอกว่าเราไม่รู้ไงครับว่ามันจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเมื่อไหร่ นึกออกไหมตอนนี้อาจจะ sideway ไปอีก2ปีก็ได้ อีกปีหนึ่งนึกออกไหมคุณดูอย่าง ซูเปอร์ ขึ้นมาแล้วพัก โอ้โห2ปีแล้วนะ ไม่ไปไหนเลยนะครับน่าจะอยู่ 80 ถึงบาท 10 ตังค์เนี่ย จริงๆกรอบก็กว้างเหมือนกันนะ มันก็จะเรียก sideway มันก็พูดลำบากนะ เพราะตัวมันเล็กไง ช่องมันก็เลยกว้างนึกออกไหมครับ อยู่งั้นมา2ปีอ่ะ ถ้าคุณไปซื้ออยู่ตรงนั้นน่ะ คุณก็ได้แต่ซื้อแบบ 90 ตังค์ไปขายที่บาทกว่าๆอะไรเงี้ยนิดๆได้ประมาณ 10% เราก็กังวลว่ามันจะไปไหมอย่างเงี้ยเราไม่รู้ไง แต่ถ้ามันเบรกตรงนี้ไปได้อย่างซูเปอร์นะถ้าจะเบรก1บาท ถ้าจำไม่ผิดนะบาท 10 ตังค์ ก็จะออกกรอบข้างนอกไปแล้วคราวนี้จะ volume จะมามหาศาลแล้ว คนจะเริ่มแบบ นักเก็งกำไรจะเริ่มมากันมาเข้ามานะตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามานะครับ volume มันยังน้อยมั่ง เนี่ยก็อย่างเงี้ย แล้วถ้าตี trend line นะครับตีไปแล้วนะครับเนี่ยมันก็ จบ downtrend line ไปแล้วแหละเพียงแต่ว่า มันจะขึ้นหรือเปล่าเราบอกไม่ได้แต่ volume มันเริ่มมาดูดีนะ คุณดู2 ชั่วโมงนะครับเนี่ยก็โอเคนะมันก็คงในกรอบนี้ไปนะครับ แต่จะหวังขึ้นแรงผมว่า ก็ค่อนข้างยากนะ หรือมันจะมีข่าวดีอันนี้ไม่รู้นะครับมันก็เป็นหุ้นที่ เขาเรียกอะไรหุ้นใหญ่ตัวหนึ่งนะแต่ก็ทำ เขาเรียกอะไรมันผลประกอบการไม่ดีใช่ไหมผมก็ไม่ได้ดูนะครับลองดูแล้วกันมาดู MACO เมื่อวานบอกว่า MACO จะอยู่ในกรอบ sideway วันนี้ก็ เด้งเลยนะครับเด้งเยอะเลยนะ 6-7% แต่ก็ยังอยู่ในกรอบนี้เมื่อวานบอกยังอยู่ในกรอบนี้นะครับ90ประมาณนี้ กับกรอบล่างเนี่ยกรอบล่างเอาตรงนี้นะครับ77วันนี้ขึ้นมาชนแล้วนะครับ แต่จะไปหรือเปล่าเนี่ยสังเกตนะให้ดูอะไรนะครับถ้าเขาขึ้นมาเบรกตรงนี้ได้นะเขาก็ต้องเกิด divergence นะครับผมว่าน่ากลัวนะไอ้91ตังค์เนี่ยอีกแค่2ตังค์2ช่องแค่นั้นเองเนี่ย ตรงนี้นะครับเห็นไหมมันอาจจะเกิดได้แต่การเกิด divergence ไม่บอกจะลงนะมันเตือนว่าเฮ้ยคุณ ว่ามันเกิดแล้วนะเดี๋ยวผมให้ดูอีกตัวหนึ่งนะมันอยู่ตัวหนึ่งเกิดแล้วเกิดอีกไม่ลงนะ overbought แล้ว overbought อีก เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ ผมว่านะถ้าขึ้นไปเนี่ยตรงนี้ผมว่าน่าจะทยอยขายไปก่อนนะครับเวลาขายก็แบ่งขายก็ได้หรือจะขายหมดแล้วแต่นะ อย่างIRPC วันนี้ผมขายเนี่ยอย่าให้ดูแล้วกัน AQUA จริง AQUA เนี่ยก็อย่างที่เมื่อวานบอกว่าเนี่ยผมว่าเนี่ยไม่น่าซื้อแต่มันก็ไม่ลงนะวันนี้แปลกไหม ก็เนี่ยมัน overbought นะ day 120 นาทีก็ต้องพักบ้างนะครับ วันนี้ลงมาตั้งเท่าไหร่4ช่อง5ช่องนะประมาณ 4-5% 6% อะไรเงี้ยแล้วก็เด้งขึ้นกลับไปใกล้จะปิดเหมือนเดิมนะอย่างนี้ถือว่าโอเคนะ volume ก็ใช้ได้เพียงแต่ว่า แนวต้านเขาอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าลงไปได้ทางสะดวกนะ72เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่า มันจะไปได้หรือเปล่านะ ใน120นาทีคุณดูนะครับเขาทำตัวดีนะเขาขึ้นมาแล้วก็เนี่ย มาเป็นช่วงๆแล้วก็พักเงี้ย ผมว่านะแต่พรุ่งนี้ต่อไปน่าจะพักหน่อยโอ้โทษทีครับ อันนี้ผมตั้งบอร์ดไว้ <laughs> บอร์ดไว้ของคริปโตนะมันขึ้นมา อันนี้มันตั้งได้หมดนะครับรู้ว่าคุณก็เช่า cloud เช่าอะไรเงี้ย ในการเทรดคุณไม่ต้องมานั่งเฝ้านะคริปโต แล้วผมได้ข่าวนะว่า Trading View เนี่ยมันน่าจะ ไปเทรดใน TFEX กับ เซตเนี่ยภายในเวลาน่าจะปี 2 ปีนี้นะ ปัจจุบันมันได้เฉพาะบางอย่างใช่ไหมฮะได้ MT5 MT4 เงี้ยมีบาง คันที่กู้ไปดีนะใช้บอทเทรดนะครับอันนี้คือพูดถึงบอทเลยนะครับ 100% แต่ในเซตเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้บอทก็ได้ แต่ผมก็อยากจะใช้นะ เพราะว่า ถ้าเราไหน เราไม่ได้เราก็ให้บอทมันทำงานด้วยไหมครับแต่มันทำงานแค่5 ชั่วโมงอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องใช้เลยถ้าคุณนั่งเฝ้ามันไหนไม่เฝ้าคุณก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องขายนึกออกไหมครับเซตมันตลาดมันก็ไม่ได้หนีไปไหน แต่คริปโตเนี่ยมันไม่ได้นะครับ24 ชั่วโมง ถ้าคุณทำแล้ว ถ้าคุณจะมานั่งเฝ้ามันตี 3เนี่ยมันโหชีวิตคุณก็ไม่มีความสุขนะผมว่า แค่ถ้าคุณเทรดใช้เวลา 4-5 ชั่วโมงเทรดผมก็เพียงพอนะ อย่าง Gold Future ผมเทรดนะครับผมไม่เคยดูกลางคืนเลยนะ ทั้งที่รู้นะตอน2 ทุ่ม3 ทุ่มเนี่ยจะเป็นช่วงที่มันสวิงที่สุด มันก็เป็นการ trade off อย่างหนึ่งนะว่าคุณอาจจะได้กำไรน้อยลงหรือขาดทุนเยอะขึ้น แต่คุณก็ไม่ต้องมานั่งเฝ้านึกออกไหมครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรกับมัน ตอน4-5 ทุ่ม2-3 ทุ่มเงี้ย ก็ ตั้งออเดอร์กลางวันเนี่ยแหละครับ gold เนี่ย ตั้งเนี่ยตอนธรรมดาเหมือนเซ็ตเนี่ยครับ แต่คริปโตมันไม่ได้มัน24 ชั่วโมงแล้วมัน run ตลอด เราไม่นั่งเฝ้าผมว่า มันก็เสียสุขภาพนะ อันนี้เอา AQUA นะครับ ก็อย่างที่บอก ก็ทะลุไปให้มาดูกันแล้วกันอันนี้ แต่ว่าผมว่าทรงดีนะ ทรงใช้ได้แต่ต้องพัก ผมว่าคุณดูนะเวลาสังเกตเขาพักเนี่ยเขาพักจะกี่วัน ประมาณ 4-5 วันนะประมาณเนี้ยนะครับเวลาเขาพักฐานอันนี้ยังไม่ได้เริ่มพักนะ ยังไม่ได้บอกนะพรุ่งนี้พักแต่ถ้ามัน sideway ออกเมื่อไหร่ใน120 นาทีหรือในวันเนี่ยถ้า120 นาทีมันจะพักอย่างนี้นะครับ ถ้าในวันมันก็นานหน่อยนึกออกไหมครับ คุณไปดูนะครับไอ้คนคุมราคา เขาจะมีนิสัยเดิมๆเนี่ยมา AJA วันนี้ นี่ลงเยอะนะ ลงมาแนวรับพอดีเลยนะครับนี่เส้นนี้ที่ตีตั้งนั่นแหละครับ แล้วก็เด้งอย่างรวดเร็วนะ ถือว่าโอเคนะครับ ลงมาตั้งเท่าไหร่ น่าจะ 5-6% นะ เด้งออกมาปิดเป็นศูนย์ อย่างเงี้ย แท่งอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นแท่งเขียวนะ แต่ถามว่าสวยไหมไม่สวยนะ ทรงก็เหมือนเนี่ย ก็อยู่ในกรอบเนี่ยแหละครับ 72 กับ 6 5 60 รอดูแล้วกัน รอดู volume มานะมาดู XPG XPG เนี่ยก็ โอเคนะครับ เพียงแต่ว่าก็ต้องพักฐานบ้าง เรามาดูแล้วกันว่ามันจะไปถึงไหนนะ ที่บอกว่าประมาณผมถือผมก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันนะ เพราะว่า กำไรแค่12 14 ตังค์มันก็ไม่ได้อะไรมากมายไงจริงๆแล้วกลัวขายหมูแหละขายไป <laughs> ไม่ได้ทำอะไรกับมัน แต่ตอนนี้ไม่ใช่กำไร 12.4 นะตอนนี้เหรียญหายไปเยอะนะ พูดถึง 12.4 มันตอน3อะไร ไม่ใช่ดิ16ใช่ตอน316ตอนนี้กำไรกันแทบจะหายหมดแล้วกำไรถึง4ตังค์2ช่อง ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ปล่อยมันไปเราก็คิดว่ามันน่าจะไปมากกว่านี้นะก็คือ เราก็ไม่รู้เขาถ้าขายไปแล้วที่314 312มันจะวิ่งหรือมันจะไปอะไรเงี้ยก็เลยปล่อยมันไป ก็รอดูว่า เนี่ยตอนนี้ครับมันจะต้องพักฐานอยู่จากช่วงหนึ่งเนี่ย เวลาพักฐานคุณก็ดู ใช้120ดูก็ได้ ก็คือหลักการอย่างนี้นะถ้ามันลงมาที่50เนี่ยผมชอบนะถ้ามันสังเกตนะถ้าพูดดีๆแบบถ้ามันจะขึ้นนะครับเขาจะไม่ให้มันลงมาหรอก อยู่อย่างเงี้ยอยู่ค้าง50คุณไปดูมาคุณตัวไหนก็ได้ไอ้ใส่ ค้างอยู่อย่างนั้นแหละ คือลงมาก็เหมือนว่ามันจะมี error มันต้องมีบ้างนะครับติ่งนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับโดยนัยสำคัญมันไม่ได้ลงอย่างเงี้ยถ้าเขาจะไม่ขึ้นนะมันก็จะมี ติ่งตรงนี้ขึ้นไปนิดเดียวขึ้นตรงนี้นิดเดียว พอขึ้นไปปุ๊บเยอะๆเนี่ยอันนี้มันเริ่มแสดงแล้วว่าไอ้มันมีคนเริ่มมาเล่นแล้วนะครั้งต่อไปมันจะขึ้นจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ อันนี้ก็รอไปผมว่า อย่าไปเล่นสั้นกับมันมากนะ บางทีก็ รอดูไปแต่ก็ต้องสวิตช์ตัวนะ7 up 7 up เนี่ยรอนะครับรอนิดเดียวผมว่านะคงไม่นาน เดี๋ยวเขาจะเล่นกันใหม่ <laughs> คิดว่านะ เล่นคราวนี้นะครับ ผมว่าจะรอบเนี้ยจะน่าจะ volume มาแล้วก็น่าจะอะไรที่ตื่นเต้นกว่านี้นะแต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะว่าเขาจะเอายังไงแต่อย่างที่ผมบอกนะครับดูวันนะ ทะลุ179 180เนี่ยจะจบแนวโน้มทุกอย่างนะคราวนี้จะวิ่งกระจายนะ แต่ไม่ได้บอกว่าจะไปถึงนะคือ ตลาดหุ้นนะมันเป็นการ ดูจากการคาดเดานะ มีคนชอบถามว่า มันมี indicator ตัวไหนไหมที่มันสามารถดูได้มันได้ถ้ารู้ไปก็รวยตายเดี๋ยวมันไม่มีหรอกครับ แล้วโอกาสที่มันจะถูกกี่เปอร์เซ็นต์ หลักการในการดูพวกเนี้ย โอกาสถูกอ่ะมันอาจจะน้อยนะครับแต่เรา cut loss เป็นนึกออกไหมครับแต่เวลาเรากินคำยาว ถ้าคุณผิดคุณก็โยนทิ้งไปมันเด้งใส่หน้าก็ช่างมันไม่เป็นไรมันก็เป็นเรื่องปกติจนเคยชินไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าถึงจุดๆหนึ่งคุณ cut loss ไม่เป็นมันก็ค้างไปอย่างนั้นนึกออกไหมครับอย่างเงี้ย7 Up เนี่ยถ้าตรงเนี้ย287ออกหมดนะครับไม่มีเหลือนะอย่างเงี้ยดูง่ายๆเลยถึงติ่งตรงเนี้ย295 287คุณก็ต้องโดดหนีไปแล้วอะนึกออกไหมครับมันถึงจนมันลงมาบาทนึงอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าคุณ cut loss คุณก็ยังมีเขาเรียกอะไรยังมีกำลังเหลืออยู่ต้นทุนที่จะเอาไปสู้กับครั้งต่อไปนึกออกไหมครับแต่ถ้าคุณไม่ cut เนี่ย287เอาตี250แล้วกันอ่ะแล้วตรงมาเนี่ยก็บาทกว่าก็หายไปเยอะนะถึงแม้อนาคตมันจะเด้งขึ้นไป3บาทได้ แต่มันก็กินเวลาเท่าไหร่อ่ะคุณก็เสียไปนึกออกไหมครับต้องมี cut loss ให้เป็นนะ และอย่างหนึ่งการคาดเดาอ่ะมันบอกยากว่า คืออย่างที่บอกโอกาสอย่างมุติว่า10ครั้งเนี่ย ผมอาจจะถูกสัก4ครั้ง หรือ6ครั้ง5ครั้งอะไรเงี้ยนึกออกไหมฮะแต่ครั้งมันจะต้องมี2ครั้งหนึ่งที่กินคำยาวแต่ถ้าผิดที่เหลืออีกสัก6ครั้ง คุณขาดทุนสัก 4-5 ช่องครับช่างมันนึกออกไหมฮะแต่จะต้องมีสัก2ครั้งอย่างน้อยกินแบบ 10% 15% อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมครับ ก็ลองดูแล้วกันนะถ้าทะลุนะอย่างที่บอกมาดู JAS เมื่อวานบอกว่า volume ให้ดู volume ไม่ได้ค่อยมานะแต่ราคาขึ้นมาดีใช้ได้เลย เนี่ยครับ ก็อย่างนี้นะครับ ตรงเนี้ยจุดสำคัญแล้วนะ366เป็นอะไรที่ ถ้าเอาอยู่ก็ JAS ก็คงอยู่ในกรอบนี้ไปแต่ถ้าไม่อยู่นะพรุ่งนี้ผมว่าวิ่งกระจายนะแต่อันนี้เราบอกไม่ได้นะอย่างที่ผมบอกว่าดู volume 120 ทีมันยังไม่ได้เป็นก้อนอย่างนี้เลยนึกออกไหมครับ หรือเพราะมันขึ้นมาเยอะ เนี่ยก็ มันแค่แสดงว่ามันเหมือนจะเล่นแต่มันก็ยังไม่ได้นัยสำคัญว่ามันจะเล่นพรุ่งนี้นะแต่พรุ่งนี้คอยดูนะครับถ้า volume มาแต่เช้าเนี่ยผมว่าน่าใส่ตามนะ ไปขายที่กรอบบนเลยนะครับดูกันเองแล้วกันว่า มันจะมาไหมแต่ถ้า cut loss จริงๆ JAS จะ cut loss 328นะ หรือคุณจะตี trend line ก็ได้ trend line ก็เร็วหน่อยถ้าเส้นแนวนอนเนี่ยคือประมาณเนี้ยปิดแก้วแถวๆเนี้ย328เปลี่ยนแล้วเนี่ยคุณดูนะครับมันจะมีจุด2จุด แต่ก็ลึกไปไหมจริงๆ JAS ผมไม่ได้กลัวอะไรเนี่ยผมกลัวเขาอย่างเดียว เจ้าผมว่าเขาก็ดีแต่ผมเขาก็โหดดีนะ ใจถึง อย่างเงี้ย326ผมก็อย่างเดียวว่าพายเพิ่มทุนเนี่ย <laughs> เมื่อ ว่าวันไหนมาคุณรู้วันอาทิตย์มาไปดู เปิดเซตเทรดมันก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกผมอยากรู้โอ้โหมัน ส่วนผู้ถือหุ้นมันเหลือแค่ 2,000 กว่าล้านไม่ใช่ ใช่ป่ะฮะ ผมก็โอ้ตายเฮ้ยถ้ามันขาดทุนอีกนิด2 ปีตึงก็ต้องเพิ่มทุนแล้วมั้ง แต่เราไม่รู้นะไอ้ที่มันขาดทุนมันขาดทุนทางบัญชีหรือมันขาดทุนทางอะไรงงเหมือนกันเนี่ยขาดทุนทุกปี มันก็ไม่ได้จะขาดทุนนะบอร์ดแบนอะไรเงี้ย ก็รอดูรอ คือคนเล่นหุ้นทุกคนนะกลัวเพิ่มทุนอย่างนั้นแหละมันไม่ดีอ่ะ เราก็ไม่อยากเงินเข้าไป มาดูตัวนี้เกี่ยวกับตัวนี้นะ JTS คือมีคนโทรมาถามเพื่อน ก็ถาม อันนี้เป็นวีคกัน120 นาทีนะก็ถามว่า น่าเล่นไหมโอ้โห ผมก็ถามเมาป่ะเนี่ย <laughs> มันจะมาเล่นอะไรตอนนี้ โอ้ย บอกว่าอ้าวแล้วมันอะไรอ่ะเขาผมก็ทุ่มน้องว่าเพื่อนก็พูดมึงกลัวอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกเฮ้ยทำไมอะไรเงี้ยก็บอกว่าเฮ้ยมีคนบอกมาแต่ผมไม่ได้ถามนะคือตอนหลังเนี่ยผมจะบอกว่า ผมไม่ได้สนใจกับข่าวเรื่องพวกเนี้ยผมไม่สนใจด้วยไหมผมก็ตัดบทว่าผมไม่ต้องรู้ไม่ต้องพูด นึกออกไหมครับ เพราะมันทำให้เราเขวสมมติว่าอย่างเงี้ยบอกมา กราฟอย่างเงี้ยดูยังไงก็ไม่เล่นหรอกครับ แต่ถ้ามันบอกมาโอ้โหแล้วอะไรที่มันดีนึกออกไหมครับโอ้คนพูดมานี่พูดกับหูอะไรอย่างเงี้ยเจ้าของหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับอันนี้สมมุตินะ ก็ใจผมไม่เขวอะผมอาจจะมาเปลี่ยนซื้อมันไม่ใช่ไงลูกกราฟอย่างเงี้ย คือก็อย่างที่บอกถ้าจะเล่นมันจะขึ้นก็ขึ้นไปเถอะ ปล่อยมาเถอะผมก็บอกว่าก็ตามสบาย จะเล่นก็เล่นแต่ผมว่าอย่าไปเล่นเยอะ เราไม่รู้ว่ามันจะจบที่ไหนมันอาจไป250ก็ได้ มันมาขนาดนี้แล้ว นึกออกไหมครับแต่ผมก็บอกเล่นไปเล่น JAS ดีกว่ามั้งอ่ะผมไม่ดูนะกราฟเนี่ยเห็นบอกไหม overbought นี่คือ week นะครับ เขาไม่แคร์ overbought เคยเห็นไหม เหมือนหุ้นปั่นนะครับ ที่บอกว่า B AJA อย่างเงี้ยทรงยังไม่เท่านี้มี 7UP อยู่ช่วงนึงที่เป็นอย่างนี้นะ เนี่ยถ้าถามว่าเป็นยังไงแล้วผมจะให้ไอเดียอย่างหนึ่งนะ สังเกตไหมครับเวลาจะดูหุ้นจบรอบอะ คุณดู volume นะครับนู่นนี่มันวันนะซ้ายขวา week volume เนี่ยไหมเริ่ม peak มาแล้วนะครับเวลาหุ้นจะจบรอบมันจะต้องมา volume จะต้อง peak แต่จะมีคนค้านว่า เนี่ย volume มันสูงไม่ใช่นะมันสูงจริงอันนี้มันเป็นปริมาณนะครับร้อยหุ้นพันหุ้นหมื่นหุ้นไม่ใช่ราคานะ แต่ทำไมตรงนี้ราคามันอยู่แค่62 volume มันก็สูงได้ถูกไหมครับตรงนี้ราคาอยู่เท่าไหร่46 volume เนี่ยถ้าเทียบไปแต่ยางแปลงไปแปลงมาเผลอๆไอ้ตรงนี้แท่งมันอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะ นึกออกไหมครับ มองออกไหมเพราะราคามันสูงมากเนี่ยแท่งมันจริงๆมันอาจจะต้องเป็น volume อย่างนี้เลย ไม่ใช่อย่างนี้นะถ้าแปลง weight ด้วย ราคา มันก็มีนะใน e-finance เนี่ย weight ด้วยราคา เนี่ย volume ตรงนี้สูงมากตรงนี้เริ่มทาง คนนานๆนะครับก็จะรู้ว่า volume peak อันนี้ผมดูว่า peak นะก้อนเนี่ย ถ้าจะมองอย่างไม่เป็นธรรมมันก็อันนี้มันมากกว่ากันจริงแต่ ถ้าจะแปลงคือตอนนี้เราจะแปลงเข้าข้างตัวเอง จริงๆเขาไม่ดูหรอกว่า แปลงมาเป็นอะไรนะ ใช้ weight ด้วยราคาอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยทำกันก็ใช้แท่งอย่างนี้นะแต่เราผมก็ค่อนข้างจะไปแอดกับตัวนี้เพราะว่า ก็ถ้าจะซื้อก็ซื้อไปไป250แต่ถ้าคุณติดดอยคุณก็ตายตอนนี้120,000 ล้านแล้วนะ ราคาเอานะครับน่าจะใช่นะเราไปเช็คดูนะเท่ากับว่าเอาเหมือน IRPC บวกบางจาก เท่ากับบริษัทนี้บริษัทเดียวโอ้โหแม่เจ้า น่าสนใจไหม มีคนมาซื้อนี่โอ้โห คนซื้อนี่ก็คงพิลึกนะ ไม่เป็นไร <laughs> ผม เนี่ยแล้วอย่างเงี้ยมันจะ peak แล้วพอวัน peak ปุ๊บมันจะเกิด big bang อะไรอย่างเงี้ย เกิดที่มันใหญ่ๆแล้วกระโดดกระโดดกระโดดเนี่ยผมว่านะใกล้แล้วแหละสำหรับผมนะไอเดียผมอาจจะผิดก็ได้ผิดก็ไม่เป็นไรนะแต่ผมก็เตือนไว้เฉยๆผิดก็มันก็เป็นเรื่องปกตินะไอการวิเคราะห์เนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับแต่ถ้าจะผิดแล้วเราไม่ยอมรับเงี้ย นึกออกไหมครับ เนี่ยถ้า เราวิเคราะห์ถูกเราไม่ต้องกินข้าวแล้ว กินลมกินอากาศจะไปไหนก็ต้องขึ้นรถขับรถไปอะไรนึกออกไหมเหาะไปเปิดประตูเหาะไปที่หนึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติแหละครับแต่เพียงแต่ว่า เราต้องอยู่กับมันให้ได้ผมก็บอกว่าเตือนไว้แล้วกันเพราะเงินมันก็ช่วงนี้มันก็ ของก็แพงนะเงินมันก็หายาก ถ้าจะเล่นก็ไม่รู้สิก็แล้วแต่ก็เล่นนิดเดียวพอไม่จำกัด รอให้มันย่อหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมไม่รู้นะมันขึ้นมาคืออย่างที่บอกเหตุผลเพราะอะไรนะอันนี้ไม่ทราบจริงๆจริงๆมาดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้นำเสนอนะครับ โพลีนนะครับ ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆในตัวนี้นะ เนี่ยผมพูดไปครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อ สองอาทิตย์ก่อน ตอนนั้นน่าจะเป็น แท่งนี้ ตอนนี้มันเริ่มนะ เริ่มส่งสัญญาณดีแล้วนะครับแต่ทรงมันยังไม่ได้สวยนะคุณดูอย่างนี้มันเฉยๆนะเป็นการพักฐานหรือจะเป็น sideway down อะไรก็ได้ใน week นะทางขวา แต่ในวันน่ะก็ไม่สวยเหมือนกัน <laughs> ในวันก็ไม่สวยคือผมบอกว่าแต่หุ้นวันนี้มันก็เป็นหุ้นพื้นฐานนะครับแต่มันก็ไม่ค่อยมี volume ไม่มีอะไรเราจะดูยังไงว่ามันจะเล่น อย่างเงี้ยมันสัญญาณมันเริ่มจะบอกแล้วนะครับ ผมให้ดู volume นิดนึงมีป่ะ ก็ไม่มีเหมือนเดิมใน week นะ เนี่ย รอแค่ volume ในวัน เป็นแท่ง peak แล้วแท่งหนึ่งแล้วคนเริ่มมาแล้วนะ นั่นแหละตอนนั้นน่ะผมว่าเป็นจุดที่น่าลองนะน่าจะเข้าซื้อน่าจะนะ แต่ก็แล้วแต่ละกันบางคนมันอาจจะไม่ชอบเพราะว่า มันเป็นหุ้นอืดๆอ่ะถ้าคุณใช้120นาทีเนี่ยดูไม่ได้นะกราฟมันจะเหมือน CPF อ่ะเป็นแท่งๆเทียนที่ มันก็เหมือนเป็นเส้นอ่ะดูไม่ออกเลย ก็ดูไว้แล้วกันว่าผมว่ามันน่าจะมีอะไรแปลกๆแค่นั้นเองแต่ผมไม่ได้บอกว่าจะขึ้นนะแต่ผมว่ามันก็เป็นหุ้นพื้นฐานดีกำไรปันผลดีนะ มาดู MTC MTC เนี่ยน่าสนใจนะราคานี้นะครับกราฟ อันนี้2ชั่วโมงวันนะ ถ้าพรุ่งนี้นะ5975ผมว่าเป็นจุดที่ น่าจะวิ่งแรงนะถ้าทะลุนะครับตรงนี้ทรงมันเหมือนกับเห็นไหมสังเกตไหมครับ จุดต่ำยกสูงจุดสูงยกสูงถึงแม้จะยกไม่ได้สูงมากแต่ก็ยกสูง ถ้าเกินตรงนี้ไปก็จะมีวอลุ่มเข้านะ5950 5975ประมาณนี้นะ ลองดูนะครับ รอวอลุ่มมาแล้วนี่ยังวอลุ่มยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ดู2ชั่วโมงเนี่ย ตัวนี้ก็ ตื้อๆไปเลยนะครับกับสวัสดิ์จริงๆก็เป็นหุ้นที่กำไรดีนะแต่ไม่รู้นะอนาคตเขาจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยก็เอาลองดูแล้วกันมาดูตัวท้าย CPF CPF วันนี้ก็ตั้งซื้อคืนนะ ตั้ง 26.5 ไม่ได้นะครับ ไม่แน่นะผมไม่ได้เช็ค เอามันปิด 26.5 นะเพิ่งเห็น ผมตั้งแต่เช้าไม่แน่นะ ไม่แน่ไม่ได้ไปเช็คดูเลย จริงๆอย่าเอา26เลยซ้ำไปแต่ผมคิดว่าคงไม่ถึงหรอก สังเกตไหมครับมันมาขนาดนี้นะ volume มาทุกอย่าง break เหมือนจะ break downtrend line ใน2แท่งเนี่ยมันแสดงว่าแล้วมัน volume มหาศาล ก็คงมันจะเรื่องหมูแพงนะแต่เราก็ไม่รู้นะครับเรื่อง มันจะมีผลยังไงแล้วไอ้เรื่องที่เชื้ออหิวาในหมูเนี่ยมันจะมีผลดีกับ CPF ยังไงนี่ผมก็ไม่ทราบนะ แต่ถ้าทางคงไม่มีนะถ้ามีมันคงลงไปแล้วแหละ นึกออกไหมครับ มันคงลงเละแต่ก็เนี่ยก็ถ้า26ได้นะผมว่าอย่าให้หลุดตรงนี้ก็แล้วกัน CPF มาดูตัวสุดท้าย IRPC นี่ครับอันนี้ตีตั้งนานแล้วนะครับอันนี้ใช้ไม่ได้ละมันผ่านมาตั้งนานแล้วมันติดแล้วเราต้องเปลี่ยนตรงนี้มาก็คือตรงนี้ก็ผ่านจุดซื้อตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ384ที่ผมบอกว่าเนี่ยผมก็ไม่ได้พูดมา2วันเนี่ยผมบอกว่าคิดว่าแนวต้านอยู่ตรงนี้414วันนี้ผมก็แบ่งขายไปนะ ครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าทะลุไปได้ก็จะไป326อ่ะ28เดี๋ยวพูดจำผิด26ฮะถูกแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าผมดู120นะครับ มัน ทรงมันโอเคเลยแหละในเดย์กำลังจะกลับตัวเป็นขาขึ้นอีกรอบหนึ่งกำลังจะขึ้นนะแต่ใน120นาทีดี แต่มันมาขนาดนี้มันต้องพักฐานบ้างนะฮะ แต่ถ้ามันไม่พักก็ไม่ไรสาเหตุที่ผมไม่ขายหมด เพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจเพราะ volume มันเยอะเห็นไหมครับ ถ้า volume ไม่มีวันนี้สาย414ผมขายทิ้งหมดแล้วผมไม่เหลือไว้หรอกแต่พอดีมัน volume มหาศาลบางทีเราก็ต้องมีแผน1แผน2นึกไหมฮะ ว่า ขายไปถ้ามันวิ่งอะทำไงเราก็ทรงมันก็ไม่ได้แย่นึกออกไหมครับคือมันไม่ใช่แบบ มาแท่งเดียวขึ้นมาแบบ 10% อย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยต้องขายหมดนะแล้วมันรอแล้วต่ำๆหรือจะหนีไปเลยอะไรเงี้ยถ้านี้มันค่อยๆเป็นค่อยไป เมื่อวานมาเยอะ10กว่าตังค์วันนี้มา6ตังค์8ตังค์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทุนอย่างนี้มันก็อย่างเงี้ยแหละก็ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าถามว่ารับตรงไหน จะได้สัก402อะไรอย่างเงี้ยถ้าได้นะก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครึ่งหนึ่งก็ปล่อยมันไป ก็จะไปขายที่426ประมาณนี้นะครับ ถ้าถึงนะอันนี้บอกไม่ได้จริงๆเงินที่ได้นั้นไปก็เอาไปซื้อ CPF อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็แบ่งกันไปผมว่า CPF น่าจะพักฐานสัก 2-3 วันอะไรเงี้ย น่าจะโอเคนะแล้วจะกลับมา ขึ้นพอกลับมาขึ้นใช่ไหมฮะเราก็ขาย CPF แล้วเราก็ย้ายไปตัวอื่นนึกออกไหมครับ คุณต้อง manage เงินให้ถูกว่า เงินมันก้อนเดียวเนี่ย คุณแบ่งตัวนี้มีสัก10ตัวคุณก็เล่นแต่ตอนเนี้ยผมมี True JAS CPF PC แต่บ้านปูนี่นิ่งบ้านปูมีอยู่ที่เดียว แล้วมีตัวอะไรอ่ะ ที่เล่นอยู่นะ CPF PC ตัวอะไรลืมนะ ไม่เป็นไรแค่นี้6 7ตัวปตทใช่ปตทแล้วก็ปตท จำไม่ได้ละ แบมเนี่ยแบมเนี่ยครับ OR ยังไม่เข้านะมีคนถามมาผมก็มันยังดูไม่สวยผมก็ไม่พูดดีกว่า บ้านปูเนี้ย การกุลขายไปหมดแล้วไม่มีแล้ว BDMS รออยู่นะแปลกนะโอ้โหให้ดู BDMS ทำไม มี 7UP ใช่ 7UP แต่ 7UP อยู่ในหุ้นปั่นนะ กับXPG เนี่ยเรายังไม่ถือยาวหรอกเราถือถึงรอบหนึ่งเราก็ไปแล้วเราก็ไปรอมัน ไม่มีทางที่จะถือไป2 ปีนะผมไม่เชื่อเนี่ยตรรกะนี้นะหุ้นปั่น อาจจะถือ6 เดือนนี่ผมก็เต็มกลืนแล้วนะ แต่อาจจะเข้าหนักๆตอนที่มันเริ่มวิ่งไง มันจะมีจุดที่ อาจจะพลังงานให้สอนแล้วกันว่ามันจะเริ่มจุดพูดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย BDMS เนี่ย มันก็เป็นหุ้นเหมือนมันทองนะขึ้นไปถึงจุดหนึ่งก็โดนทุบลงมาใหม่ผมก็ไม่เข้าใจนะ ทำไมมัน ทรงมันก็อยู่ไอตอนเนี้ยผมมอง positive มากนะครับสวยมากนะดูดิแล้วเขาก็โดนทุบลงมาอย่างรวดเร็วไม่รู้อะไรของเขาก็ไม่รู้นะ ก็ยังไม่น่าเล่นกันก่อนจะเบรกตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้จริงๆถามว่าซื้อได้ไหม ผมว่า รอให้มันเกิดbullish convergence ข้างล่างทั้งนิดนึงแล้วกันผมว่าจุดนี้จริงๆไม่น่าเกลียดนะ223 224เนี่ยก็ได้นะแต่ถามว่า เดี๋ยวขอดูวีคเลยครับ เวลาดูวีคเป็นเกณฑ์นะดูแล้วครอบแล้วก็จำไว้ว่าเอ้ยวีคมันเป็นขาขึ้นนะหรือวีคมันไซด์เวย์อะไรเงี้ย เนี่ยจุดตายอย่างนี้นะอย่าให้หลุด221เนี่ย 22.1 หลุดไปนี่ เสียหายหลายแสนเลยนะครับผมว่าเจ้าเขาไม่ทำให้หลุดหรอกมั้งดูดิลองสังเกตไหมลงมากี่ครั้งแล้วเนี่ย 4-5 ครั้ง5แท่งในวีคแล้วมีแนวต้านตรงนี้ต่างหาก ตรงนี้เป็นอะไรที่ แข็งแกร่งที่เป็นปัจจุบันทีถ้าหลุดไปก็จบ นึกออกไหมครับแต่คุณตี trend line เนี่ยมัน break ไปแล้วนะ break down up trend line ไปแล้วตอนเนี้ย ใน week เนี่ยถ้าตีอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยสาเหตุหนึ่งที่มันไม่ค่อยไปเนี่ยนึกออกไหมครับ เนี่ยเพราะว่ามัน trend line มันจบแนวโน้มขาขึ้นไปแล้วอันนี้ก็ลงมาสร้างแนวโน้มใหม่ ก็จะใช้เวลานะ ทางให้ดีต้องรีบขึ้นไป นึกออกไหมแต่พอขึ้นไป trend line นี้ก็ใช้ไม่ได้เราต้องเปลี่ยน trend line ใหม่ โอเคแค่นี้แล้วกันโชคดีนะครับอันนี้ก็ระวังไว้นะครับผมว่าอย่าผมไปดู BTC เลย เนี่ย week ยังเป็นดีอยู่เลยนะครับ BTC แต่ในหลายวันเฉยๆนะ อาจจะเด้งได้แต่เด้งถึงไหนเนี่ยปัญหาคือเด้งแล้วไปไหน อ่ะอย่าให้ผมให้ดู week ไปหนึ่ง เนี่ยผมจะ all in ตรงนี้นะที่ผมพูดประจำนะเนี่ยตรงนี้เลยแล้วกันถ้าลงมาถึงนะมันก่อนมันโดนทุบลงมาเนี่ย ล่วงมาแล้วสัมผัสเป๊ะเลยโลแล้วก็เด้งขึ้นใหม่ๆคราวนี้นะจำไว้นะครับครั้งที่2จะไม่มีนะครับถ้าหลุด 40,000 ก็จบ ถ้าอีกครั้งหนึ่งนะผมไม่รู้เมื่อไหร่หรืออาจจะไม่หลุดแล้วก็ได้ อันนี้แต่ดูคุณดูกราฟนะวีคเนี่ย ไม่ แรงขาขึ้นอ่อนแรงมากนะอ่อนแรงมากๆเรื่อยๆคือถ้าปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกอาทิตย์เนี่ย กราฟมันจะเริ่มอ่อนแรงอ่อนแรงแล้วก็ แรงขายจะชนะในที่สุดนะ ใน4ชั่วโมงหรือ4ชั่วโมงนะเนี่ย4ชั่วโมงทำดีเลยไหมสังเกตไหมเกิดอะไรขึ้น bullish convergence เนี่ยนะ3ครั้ง เป๊ะๆอะไรมาจุดต่ำสุดจุดต่ำสุดขึ้นมาเงี้ยทรงเนี้ยโอเคนะรอเบรกตรงนี้นะครับ ใน4ชั่วโมงนะครับ จุดตายอยู่ตรงนี้นะ43561คุณมีนะทะลุซื้อตามเลยครับเราไปรอขายข้างบนเลยประมาณ 46,000 40,000 อะไรเงี้ย 3,000 เหรียญสบายๆนะถ้าเรารู้ได้นะ เนี่ยสัญญามันเตือนมาว่า4ชั่วโมงว่ามันจะไม่ลงแล้ว แต่ก็อย่างที่บอกนะสัญญาณนี้มันเป็นสัญญาณเล็กไอ้นี่มันคุมอยู่นึกออกไหมครับไดเดย์มันยังไม่มีอะไรแต่4ชั่วโมงมันเกิด ก็รอดูแล้วกันเดี๋ยวก็อย่าเชื่อไว้ระดับหนึ่งผมก็จะไปเชื่อมากก็เชื่อได้นะ แต่ไม่ใช่แบบเหมือนวันน่ะถ้ามันเกิด divergence ในวันเนี่ยค่อนข้างจะเชื่อได้เยอะเลยถ้าใน week นี้ยิ่งเชื่อได้ใหญ่เพราะ week กว่าจะเกิดได้ใช้เวลานานมากหลายๆเดือน ระวังแล้วกันโอเคขอบคุณครับ